สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วกับ RIFAIE Exclusive วันนี้ก็มีน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งมาแนะนำ นั่นก็คือ Ajwaa by Rihanah มาดูกันนะครับว่ากลิ่นของมันจะเป็นแบบไหนเหมาะกับคุณหรือเปล่า หรือว่าคุณกำลังตามหาอยู่นะครับ มาดูรูปลักษณ์ของขวดก่อนนะครับ ตัวนี้นำเข้าจาก United Emirates นะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ Ajwaa ตัวนี้นะครับ Ajwaa Oud ตัวนี้เอาเนี่ยผมแกะมานิดหนึ่งขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดึงขวดมานะครับ Ajwaa ตัวนี้นะครับจะมาในรูปลักษณ์ของสีทองอ่านะครับ แล้วก็ขวดของมันจะเป็นสีดำขวาของมันจะเป็นสีทอง แล้วก็อักษรจะเป็นสีทองนะครับ ขวดของมันจะเป็นกำมะหยี่นะครับ ก็เหมาะมากนะครับ ดูหรูนะครับดูอ่านะครับผม ครับเฉพาะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ นะครับ มานะครับ เดี๋ยวดูรอบๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสเปรย์ให้ดูนะครับสัก สองสามสเปรย์นะครับ เดี๋ยวผมจะสเปรย์ให้ดูนะครับ ว่ากลิ่นจะเป็นประมาณแบบไหนนะนะครับ นี่ผมเปิดฝาขวดดูก่อนนะครับ นะครับกระทันรัดมากเดี๋ยวผมสเปรย์หนึ่งนะครับ สเปรย์ครับ สอง สเปรย์นะครับ นะครับ กลิ่นออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแนว oriental เป็นแนวเป็นแนว oriental เป็นแนวดอกไม้นะครับกลิ่นนี้ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ ดูแล้ว ดูออก สุภาพนะครับ เป็นสุภาพบุรุษนะครับตัวนี้ นะ บอกได้เลยนะครับ ผม ตั้งแต่ฉีดของอาหรับมา กลิ่น Ajwaa ตัวนี้ Ajwaa Oud ตัวนี้ผม ผมถือว่าเป็นกลิ่นที่ แบบดูแบบ เป็น perfect นะครับเป็น perfect ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับ ผู้ชายที่ใส่สูทนะ แล้วก็ปูพรมแดงแล้วก็เดินเข้าเปิดประตู เป๊ะเลยครับอันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของอูดนะครับอูดที่นุ่ม ละมุนนะครับ ถ้า ถ้าอยากจะหาน้ำหอมแนว อูดแนวกฤษณาเนี่ยแล้วก็ไม่ทำร้ายคนรอบข้างเนี่ยผมแนะนำกลิ่นนี้เลยนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสนะครับในในการอธิบายในการนำเสนอน้ำหอมขวดถัดไปนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับ Ajwaa Oud ตัวนี้นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับทุกท่านนะครับที่กำลังตามหาน้ำหอมนะครับนะครับแนว woody แนวดอกไม้นะครับแล้วก็แนวละมุนนะครับมีกลิ่น earth นะครับลืมบอกไปนะครับนะครับยังไงก็ในช่วงสุดท้ายเนี่ยผมฝาก ทุกท่านช่วยกด Subscribe กด กระดิ่ง นะครับแล้วก็กดถูกใจกดคอมเมนต์ด้วยนะครับที่สำคัญกดคอมเมนต์ด้วย นะครับ นะครับนะครับในเราก็จะมีร้านเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ แล้วก็จะ ตอนนี้ก็มีแบ่งขายด้วยนะครับกลิ่นนี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวัง แล้วก็ตอบโจทย์ทุกท่านเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะมามีคลิปถัดไปนะครับ อย่าลืม นะครับ คอมเมนต์ แล้วก็ส่งแชร์ไปด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ขอรีวิวน้ำหอมอาหรับแค่นี้ครับสวัสดีครับ